enjoyed Well, duel quite something. Everyone be talking about that. that it. was will I ทุกคนชมการดวลเมื่อกี้กันหมดเลยมันแค่การฝึกไม่ใช่เหรอโอ้ก็นึกว่าเป็นการดวลของมืออาชีพของมือโปรไม่นึกว่านักเรียนใหม่จะใช้ได้ขนาดนี้มันไม่ใช่การดวลครั้งแรกของนายใช่ไหมเอออันนี้ก็จะคุยว่าอันนี้คือฉันเคยดวลมาแล้วอันนี้คือครั้งแรกโมว่าเป็นครั้งแรกไปเลยนะครับผม in fact, it was. perhaps i have a knack for it. I do for it, like, it. Like, but i know better. magic requires intention and talent, you know. you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. unsanctioned. yes. to keep students in the dark so many things were deemed um. if you want to get the most out of your time at hogwarts, you're going to need to break the rules now and then, whether it's joining a secret duelling club or sneaking into the restricted section of the library. thank you, sebastian. I'll keep uh, that in good. Mind. pleasure chatting with you. i'm sure i'll see you soon. perhaps somewhere unsanctioned. we'll see if your performance today was sheer luck. or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. t i l พูดง่า,ายาๆ,ๆว่าเขาบอกว่าถ้าอยากจะเจอของจริงแล้วก็ให้เราเนี่ยไปหา Can I help you? นี่ไงไอคนที่จะพาเราเข้าชมรมศาสตร์มืดแล้วทำไมมันเป็นมาจากคริปปินดอร์ล่ะแสดงว่านายคือเด็กหลังห้องของคริปปินดอร์ใช่ไหมนายคือสปายของเราเนี่ยทาดีมากเพื่อน Setian um, Sebastian I me told club all to see you about vouches for see need know. For crossed ones. a that's t ก็คือเขาบอกว่าไอชมรมลับนี้เนี่ยมันเป็นชมรมคล้ายๆไฟท์คลับอะแต่ว่ามันเป็นชมรม ใช้ไม้กระทานะครับไม้กระทาไข่ชื่อชมรมไม้กระทาไข่เนี่ยนะซึ่งสมาชิกที่จะเข้าได้ต้องเป็นสมาชิกที่ถูกเชิญเท่านั้น invite only นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเซบาสเตียนแนะนาเรามาเนี่ยแสดงว่าเรานี่ฝีมือใช้ได้ออเราก็บอกว่าเราจัดการไอ้หมอนั่นสน่วมเลยไอ้เซบาสเตียนเนี่ยคุยซะหน่อยงั้นมึนงก็มาถูกที่แล้ว แล้วโจรลมนี้มันคืออะไรก็คือเป็นการดวลใครชนะก็คือชนะแล้ผู้ชนะก็ได้รับรางวัลสนไหมล่ะมาๆๆการดวลนี่คือเป็นงานสํงคันเลยล่ะการดวลนี่คือเป็นงานของฉันเลยล่ะ Next need bring partner along alone into ring time step the to cat you you so all a แล้วก็มันเป็นการดวลเดี่ยวและก็มันมีการดวลคู่ด้วยถ้าเป็นการดวลคู่เราสามารถพาคู่หูของเราเนี่ยมาดวลได้ซึ่งไอการดวลครั้งแรกเนี่ยจะให้เซบาสเตียนมาคู่กับเราก่อนแต่ว่าคร no ั้งต่อไปเราสามารถเอาคู่หูวงเล็บไครก็ตามที่เราเลือกเป็น <defense> ค <Overwatch> <laughs> ู่หูเนี่ยมาเป็นคู่เราได้นะครับไปพร้อม กำลังคันไม้คันมือเลยมานี่คุณจะสู้ใช่ไหมแกจะต้องเสียใจที่แกมาเข้าชมรมนี้ b t e h i l คโด์ l l น e ีเ l ก็คือสอนเปลี่ยนเป้านะครับกด R3 เพื่อล็อกเป้า แลวกดอนันดับขวาซ้ายขวาก็จะเป็นการเปลี่ยนเป้านะครับซึ่งเราจะต้องพยายามทำลายไอ้บาเรียสีเหลืองเนี่ยด้วยการดึงมันให้ลอยนั่นเองเ,เหมือนที่เราซ้อมในวิชาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเล่นยังไงลืมไม่ได้สู้นานเล่นยังไงลืม เลี้ยบตัวอะไรบาเลียเฮ้ยท่านนี้ท่านนี้โอเคแล้วน้องทานนู้นว่าไงอ้าวเพื่อนเราปิวแล้วเต๋อมาเตียนทำท่านี้เฮ้ยเต๋อมาเตียนมาเซเวตอะไรไม่รู้ไม่รู้ชนะแล้วเป็นไงไฟขับไฟขับไนส์วอร์ Sebastian wasn't wrong about you There's a competition ahead but keep this up and you could be the next school champion brilliant count me in I shall now, it takes time <coughs> to but check with me later i may have something lined up for you again congratulations on your first crossed one's victory well fought. thought แหม่พอดนตรีไปน,นี้พร้อมป,ปุ๊บมันจีบกันซะนะเฮ้ยนายอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณนายอ่ะเฮ้ยนายนายจะควงสาวทุกโรงเรียนทุกทุกหอไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยอย,อย่าลืมนะนายกับเราเป็นศัตรูกันอย่าลืมนะหลายครั้งแล้วนายนายหลายครั้งแล้วนายเฮ้ยเมื่อกี้ก็น้องห้องสีทองเนะี่ยตอนนี้มาหอเดียวกันอีก หลายครั Eat, ้งแล้วนายหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วเกินหน้าเกินตา